ราคาผักวันนี้วันที่ 10 มกราคม 2568 อัปเดตจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 1 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 11 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม คะน้าต้นกิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 2 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 1 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 48 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 8 บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีไทยกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม รากผักชีกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบโหระพากิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบแมงลักกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบชะพลูกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 17 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายซอยกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกหอมกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข่าแก่กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงแก่กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 30 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 3 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำขาวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกยำแดงกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหยวกกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 100 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 46 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 6 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 10 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 90 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 8 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม บวบหอมกิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 32 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท ชะอมกำละ 38 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 3 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะระจีนกิโลกรัมละ 32 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 4 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 10 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานลดลง 5 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 24 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือลายกิโลกรัมละ 20 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 24 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 16 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 60 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 16 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 65 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 20 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอดิบกิโลกรัมละ 15 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 35 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 5 บาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ 40 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 37 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 25 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท ฟักทองเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 14 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์กลางกิโลกรัมละ 16 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ฟักทองเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 23 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 22 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 6 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ดอกสลิดกิโลกรัมละ 350 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ 150 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 160 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 7 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม สายบัวล่อกิโลกรัมละ 20 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 160 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 7 บาทเทียบกับเมื่อวานลดลง 1 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 85 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 90 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม แครอทไทยกิโลกรัมละ 18 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 50 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 45 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 90 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 70 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 120 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 80 สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์กลางลูกละ1บาท80 สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ2บาท60 สตางค์เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ180 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ140 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ140 บาทเทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ84 บาทเทียบกับเมื่อวานขึ้น 4 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 130 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานเท่าเดิม จบการรายงานสรุปราคาผักวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ